สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Absolution คนสันดานเดือด จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักฆ่าฝีมือระดับพระกาฬอายุงาน 30 ปี ตัวเขาได้ถูกตัดสินว่าหมดประโยชน์มันเลยทำให้ทักพระเอกของเราถูกชายที่ตัวเองไว้ใจที่สุดสั่งเก็บ แต่ใครจะรู้ว่าชายแก่ดูไร้พิษสงคนนี้ เขาก็ยังคงเป็นสุดยอดนักฆ่าที่ใครหน้าไหนก็ไม่สามารถเทียบเขาได้ และในเมื่อกล้าหักหลังเขา พวกแกก็ยืนรอความตายที่ทักจะเอาไปเสิร์ฟถึงที่ได้เลย ซึ่งสุดท้ายแล้วเรื่องราวของทักมันจะจบลงยังไง รวมถึงการต่อสู้ของเขามันจะมันมากขนาดไหน ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราทุกคนก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ โดยที่ตัวหนังก็เริ่มเรื่องขึ้นมาด้วยการเล่าเรื่องราวของทัก พระเอกของเราที่ตอนนี้ก็อายุเข้าวัยชราเต็มทีแล้ว ในวัยเด็กทักเขาเป็นผู้ชายที่ดูตุงติง แถมก็ยังตัวอ้วนไม่ค่อยสู้คนทำให้พ่อของเขาที่กลัวว่าลูกชายจะเป็นสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบที่สุด พ่อของทักก็เลยบังคับให้เขาสู้กับเด็กแถวบ้านที่มีอายุมากกว่า ซึ่งทักก็ไม่สามารถขัดขืนคำสั่งของพ่อได้ทว่าหลังจากที่พระเอกของเราได้แสดงให้กับพ่อได้เห็น ว่าเขานั้นก็สุดจะโหดเหี้ยม เนื่องจากทักก็ได้ลงมืออัดเด็กแถวบ้านจนเละ สุดท้ายพ่อเขาก็เลยเข้าใจ ว่าลูกชายตัวเองไม่ได้ออกสาวแล้วก็ไร้ทางสู้คนอื่นเหมือนกับที่เขาเข้าใจมาตลอด ตั้งแต่เหตุการณ์ในตอนนั้นพ่อของทักก็เลยมองเขาเปลี่ยนไป และพอตัดภาพมาในปัจจุบันตัวของทักพร้อมกับคายลูกชายเจ้านายของเขา ทั้งสองคนก็ได้เดินตรงเข้ามาในโรงงานแล่ปลาแห่งหนึ่ง ซึ่งด้านคายเขาก็เป็นลูกชายของชาลี เจ้าพ่อแก๊งมาเฟียที่ทรงอิทธิพลที่สุดในแถบนี้ และชาลีเนี่ยก็เป็นเจ้านายที่ทักเขาทำงานให้มานานมากๆ ด้านชาลีที่คงอยากให้คายลูกชายตัวเองเติบโตสักที เขาก็เลยมอบหมายให้คายมาดูแลงานส่งสินค้าในรอบนี้ แต่ยังไงซะก็ได้กำชับให้ทักที่มีประสบการณ์มามากๆเป็นคนมาคอยดูแลคายแล้วก็คอยสอนงานให้กับเขาทว่าคายที่อยู่ในวัยกำลังห้าว ในวันที่ลูกค้าเดินมาบอกว่าวันนี้พวกเขาจะเอาของให้คายไปส่ง คายก็เลยรับปากไปว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการให้ แต่เขานั้นก็ยังต่อปากต่อคำเพิ่มไป โดยการที่บอกว่าเขาอยากรู้ก่อนว่าของข้างในมันคืออะไร เพราะยังไงเขาก็ต้องมีสิทธิ์รู้ว่าของที่ตัวเองกำลังไปส่งมันคืออะไรใช่ไหม ซึ่งพอพูดแบบนั้นออกมา ฝั่งลูกค้าที่เป็นพนักงานแล่ปลาพวกเขาก็ไม่พอใจโคตรๆรวมถึงหมอนี่ก็ยังด่าคายมาด้วย ว่าแกไม่มีสิทธิ์รู้อะไรทั้งนั้นแหละ แกแค่มีหน้าที่เอาของไปส่งให้กับฉัน อย่าคิดอยากเสือกเรื่องของพวกฉันเลยทำให้สุดท้ายพอคายถูกยืนด่าจนหน้าชา คนอย่างเขาที่คงอ่อนประสบการณ์อยู่มาก ก็เลยรีบพูดขอโทษชายตรงหน้าไปอย่างร้อนรนซึ่งก็ต่างจากตัวทักพระเอกของเราอย่างลิบลับ เพราะว่าตลอดเวลาที่คายกำลังโดนด่า ทักเขากับยืนนิ่งเฉย ดูไม่สนใจหรือว่าหวาดกลัวอะไรทั้งนั้น ลูกค้าของคายที่เห็นท่าทีของทักก็เลยหมั่นไส้เขาก็เลยตะโกนถามว่าไอ้แก่นี่เป็นใครเอามันมาด้วยทำไม ไม่เห็นมันจะดูมีประโยชน์อะไรเลยคลายเขาก็เลยรีบแก้ตัวบอกว่าอย่าไปสนใจหมอนั่นเลย หมอนั่นแค่ทำงานให้กับพ่อเขามานานมากแล้วพ่อก็เลยส่งเขามาคอยดูฉันด้วย มันก็แค่นั้นแหละ แต่แล้วจู่ๆตัวทักที่ยืนนิ่งมานานเขาก็พูดอะไรบางอย่างออกมา โดยที่เขาก็พูดว่าบอกไอ้กระจอกนี่ให้หน่อยว่าเลิกจ้องหน้าฉันสักที และถ้าเกิดแกยังไม่เลิกทำท่าทีแบบนั้น รับรองได้เลยว่าฉันนะหักแขนแกทิ้งแน่ ถ้าอยากลองแล้วก็ลองจ้องหน้าดูฉันอีกทีสิ จากคำพูดเมื่อกี้ในตอนแรกลูกค้าของคลายก็ดูไม่ค่อยอยากจะเชื่อ แต่ท่าทีของทักเขาก็ดูเก๋าแล้วก็เอาจริงแน่ๆ สุดท้ายแล้วก็เลยไม่มีใครกล้าแหย่มกับเขาสักคน เรียกได้เลยว่าโง่เฮงนักฆ่าของเขาเนี่ยใครหน้าไหนก็ดูออกทั้งนั้นแหละ แต่แล้วหลังจากที่คลายเขาตกลงรับงานแล้วก็เดินออกมาจากโรงงานแล่ปลาคลายก็พูดกับทักว่านายใจเย็นลงหน่อยได้ไหม เพราะว่าฉันเองก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับพวกนั้นหรอกนะ แต่ฝั่งทักเขาก็ได้สอนให้คลายรู้ว่าถ้าเกิดอยากเก่งแล้วก็ดูน่าเกรงขามในสายงานพวกนี้ นายก็ต้องใจแข็งห้ามอ่อนคอให้กับพวกมันเด็ดขาด ถ้าว่าฝั่งคลายที่ถูกลูกน้องของพ่อสอนหมอนี่ก็เดือดขึ้นมาพร้อมกับด่าคลายว่าแกเป็นลูกน้องหรือว่าเจ้านายฉันกันแน่วะด่านทักก็เลยสวนว่าถ้าเกิดอยากเป็นเจ้านายก็ทำตัวให้เหมือนกับเป็นเจ้านายจริงๆสิ มีหนำซ้ำระหว่างทางที่กำลังจะกลับไปหาชาลีพ่อของคลายไอ้เจ้าคลายเนี่ยก็ยังแสดงท่าทีอยากยา พระเอกของเราก็เลยพูดเตือนเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ ถ้าเกิดคลายไม่อยากตายจากอาการอยากยาก็ควรเลิกมันซะนะ แต่มีหรอที่วัยรุ่นจอมแสบคนนี้มันจะยอมฟัง และต่อมาหลังจากที่คลายกับทักทั้งสองคนได้เดินทางมาถึงร้านขายที่นอน ซึ่งก็เป็นธุรกิจบังหน้าของชาลี เจ้าพ่อแก๊งมาเฟียทรงอิทธิพลที่ทักเขาทำงานให้มานาน หลังจากได้เห็นชายที่เขาไว้ใจที่สุด ชาลีเขาก็ดูต้อนรับแล้วก็นับถือในตัวของทักอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ขนาดที่ว่าเขาก็ได้เล่าให้กับทักฟังว่าจริง ๆ เขาไม่ได้อยากให้ลูกชายตัวเองมาอยู่ในงานสายเทาแบบเขา ซึ่งชาลีเนี่ยก็ลงทุนส่งคลายไปเรียนโรงเรียนที่ดีมากๆ แต่สุดท้ายคลายมันก็ไม่เอา แถมก็ยังอยากจะมาเดินในสายงานเหมือนกับพวกเรา ชาลีเขาก็เลยให้ลูกชายพิสูจน์ตัวเองโดยการจัดการงานในรอบนี้ แต่ยังไงซะเขาก็ยังสั่งให้ทักที่เปรียบเสมือนมือขวา ไปคอยดูแลคุ้มกันแล้วก็สอนงานให้กับคลายด้วยทว่าหลังจากที่ทักได้ออกไปกับคลายมาแล้ว พระเอกของเราก็ได้รายงานให้กับชาลีได้รู้ว่าลูกชายของเขายังไม่พร้อม ถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้คลายเขาคงทำงานไม่จบแน่ๆ ฝั่งชาลีเขาก็เลยฝากฝังให้ทักเป็นคนคอยดูแลลูกชายเขาให้หน่อย เพราะว่าจากทุกคนในแก๊งเขาก็ไว้ใจทักที่สุดแล้ว แต่มันก็มีเรื่องหนึ่งของทักที่ชาลีก็เป็นห่วงเหมือนกัน ซึ่งนั่นมันก็เป็นเรื่องอาการความจำเสื่อมของเขา ด้วยอายุที่เขาคันคนแก่คนหนึ่งมันคงไม่แปลกอะไรที่มันจะมีโรครุมเร้าตัวทักเหมือนกันทว่าไอ้โรคอัลไซเมอร์หรือว่าโรคความจำเสื่อมของเขา ตอนนี้ดูเหมือนว่าอาการของทักมันก็จะหนักเอามากๆ ขนาดที่ว่าบางทีเขาก็จำชื่อของชาลีเจ้านายตัวเองไม่ได้กันเลย เพื่อกันไม่ให้ตัวเองลืมทักก็เลยต้องเขียนชื่อของชาลีใส่เศษกระดาษเอาไว้ทว่าทักก็ได้บอกกับชาลีไปว่าเขาไม่เป็นอะไรหรอกช่างเรื่องนี้ไปเถอะเขาไม่ให้มันเป็นปัญหากับงานอยู่แล้ว แล้วก็หลังจากที่คุยงานกับชาลีเสร็จทักก็ได้แวะเข้ามาที่ค่ายมวยที่เขาเข้ามาซ้อมอยู่เป็นประจำซึ่งในวันนี้เองเขาก็รับงานเสริมเป็นคู่ชกให้กับเด็กวัยรุ่นกำลังห้าวและพอหมอนี่เห็นว่าคู่ชกตัวเองเป็นไอ้แก่จากไหนไม่รู้ไอ้เจ้าวัยรุ่นสุดแสบคนนี้ก็พูดดูถูกทักมาอย่างไม่หยุดไม่หนำซ้ำหมอนี่ก็ยังเลือกด้อยค่าชายตรงหน้าโดยการไม่ใส่เครื่องป้องกันอะไรทั้งนั้นทว่าสุดท้ายหมอนี่ก็ได้รับรู้ด้วยใบหน้าตัวเองที่กำลังถูกชกว่าชายแก่ตรงหน้าเนี่ยเชิงชกโคตรจะเก๋าแล้วก็เก่งมากแค่ไหน เพราะว่าในยกแรกทักเขาก็สอนเชิงมวยให้กับหมอนี่มาอย่างไม่ยั้งแต่พอจะหมดยกทักก็ยอมอ่อนข้อผ่อนแรงลงวัยรุ่นคนนี้มันก็ได้มีแรงฮึดกลับมาสู้ซึ่งแบบนี้แหละมันก็เป็นสไตล์การซ้อมชกของทักและพองานของเขามันจบลงเจ้าของค่ายก็เดินมาถามว่าเด็กเขาเมื่อกี้ฝีมือเป็นยังไงบ้างทักก็ตอบไปว่าดีละมั้งฝีมือก็พอได้แรงก็มีเยอะแต่ติดที่พูดมากไปหน่อยแค่นั้นแหละส่วนตัวทักเองที่ทำไมเขาถึงชกเก่งเหมือนกันนั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนทักเคยเป็นนักมวยฝีมือดีมาก่อนแต่ยังไงซะตอนนี้ที่แก่มากแล้วเขาก็แค่มาทำงานเป็นคู่ชกแค่นั้นทว่าจากอาการความจำเสื่อมของเขามันก็หนักขนาดที่ทำให้ทักลืมรับค่าจ้างตัวเองมาเลยโชคดีที่เจ้าของค่ายยังเตือนเรื่องเงินกับทักแต่ถึงแม้ทักจะรับเงินไปแล้วเขาก็ดูจะห่วงอาการสมองเสื่อมของทักอยู่ไม่น้อยส่วนฝั่งเพจของเราที่คงจะกลุ้มใจกับโรคตัวเองอยู่เหมือนกันในคืนนี้ตัวทักเขาก็เลยมานั่งดื่มย้อมใจที่บาร์และระหว่างที่เขากำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่นี้พระเอกของเราก็เหลือบไปเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถูกกุ้ยจากไหนไม่รู้ตามมารังควานไม่เลิกฝั่งทักที่อยากจะช่วยแล้วก็อารมณ์ไม่ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วในตอนแรกเขาก็เลยเดินมาเตือนไอ้หมอนี่ให้เลิกทำแล้วก็ไปคุยกันนอกร้านดีกว่าแต่พอได้เห็นว่าคนที่เดินมาพูดเป็นไอ้แก่ไกลลงๆมีหรอที่ไอ้ยักษ์คนนี้มันจะยอมฟังมันได้ไล่ให้ทักใส่หัวไปซะสุดท้ายพระเอกของเราที่รำคาญก็เลยซัดหน้าหมอนี่ไปอย่างไม่ยั้งเรียกได้เลยว่าหมัดเดียวเนี่ยก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้นเลยและแล้วพอจบเรื่องตัวทักก็ได้เดินออกมานอกร้านแต่ไม่นานผู้หญิงที่เขาได้ช่วยเอาไว้ก็วิ่งตามออกมาซึ่งเธอก็ได้บอกว่าชายที่ทักเพิ่งจะซัดล่วงไปเมื่อกี้หมอนั่นก็เป็นแฟนเธอเองและในเมื่อแฟนเธอก็สลบเหมือดไปแล้วใครจะเป็นคนไปส่งเธอที่บ้านกันล่ะด้านทักเขาก็เลยรับผิดชอบโดยการพาผู้หญิงคนนี้มาส่งมีหนำซ้ำเขาก็ยังสั่งสอนไอ้ยักษ์คนนั้นโดยการเล่นเมียของมันที่บ้านของมันเองไปเลยพอเสร็จกิจทั้งสองคนก็มานอนคุยกันซึ่งฝั่งผู้หญิงก็แนะนำตัวว่าเธอเองก็มีชื่อว่ารูบี้เมื่อก่อนทางบ้านเธอก็ค่อนข้างมีฐานะแต่โดยเหตุการณ์อะไรบางอย่างมันกลับทำให้เธอต้องมาตกระกำลำบากแบบนี้ด้านพระเอกของเราก็เลยบอกไปเหมือนกันว่าเมื่อก่อนเขาเองก็มีเมียแต่เขาก็มาจับได้ว่าเมียตัวเองแอบไปเล่นชู้กับเพื่อนตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาชีวิตของเขามันก็เลยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้ากันเลยและแล้วในวันรุ่งขึ้นชาลีเขาก็ได้โทรเข้ามาหาทักเพื่อจะขอให้ทักมารับของมาจากรูเบอร์หมอเถื่อนคนหนึ่งที่ทำงานกับแก๊งของชาลีซึ่งในตอนที่ทักเข้ามาหารูเบอร์ทักก็ได้พูดปรึกษาเรื่องการความจำเสื่อมของเขาซึ่งพระเอกของเราก็ได้บอกไปว่าช่วงนี้เขามักจะลืมทิศทางบางทีก็ลืมชื่อคนบ้างหรือว่าหนักหน่อยลืมทางกลับบ้านก็มีพอรูเบอร์ได้ฟังเขาก็เลยบอกไปว่าอาการของทักนั้นหนักมากแล้วนายควรลองไปหาหมอเฉพาะทางดูบ้างนะทักที่กลุ้มใจอยู่เหมือนกันเขาก็เลยทำตามคำบอกของรูเบอร์เมื่อกี้ซึ่งพอเขาได้มาตรวจกับหมอสมองโดยตรงหมอก็ได้บอกกับเขาว่าตอนนี้ทักก็ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์รุนแรงมันน่าจะมีสาเหตุมาจากการกระทบกระเทือนเรื้อรังพวกนักมวยน่ะเป็นกันเยอะหนักไปกว่านั้นโรคแบบนี้ไม่มียาที่มันรักษาให้หายขาดได้หรอกคุณมีญาติที่ไหนบ้างไหมคุณทักเพราะว่าอีก2 ปีข้างหน้าอาการป่วยของคุณมันจะหนักมากเลยนะหนักถึงขั้นที่ว่าคุณอาจจะช่วยหรือว่าดูแลตัวเองไม่ได้กันเลยซึ่งจากเรื่องโรคอัลไซเมอร์ของทักหมายความว่าเขาก็เหลือเวลาใช้ชีวิตอีกแค่2 ปีหรือไม่แน่มันอาจจะสั้นกว่านั้นสุดท้ายพอทักได้รู้ว่าชีวิตของตัวเองมันย่ำแย่มากแค่ไหนพระเอกของเราที่ไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนเลยว่าตัวเองจะต้องจบลงแบบนี้ตัวเขาที่ไม่อยากทนทุกข์ทรมานจากโรคอัลไซเมอร์พระเอกของเราที่ขับรถมาจอดอยู่ริมน้ำเขาก็เลือกจะจบชีวิตตัวเองลงตรงนี้ไปเลยทว่าก่อนที่เขาจะลงมือมันก็มีรถคันหนึ่งที่มีเด็กนั่งอยู่ข้างในขับผ่านมาพอดีและสายตาของเด็กที่จ้องมองมาที่เขา มันก็ทำให้ทักเขาล้มเลิกความคิดการฆ่าตัวตาย รวมถึงในตอนที่กลับมาที่บ้านทักก็ได้โทรไปหาเดซี่ที่เป็นลูกสาว โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้โทรติดต่อกับเธอมานานมากแล้ว ในตอนที่เดซี่รับสาย ทักก็ถามว่าพ่อขอไปหาได้ไหมทว่าเดซี่ก็ตอบปฏิเสธทันที เธอบอกว่าตอนนี้ชีวิตของเธอก็ดีมากแล้วพ่อจะมาทำให้มันพังอีกหรือไง และพอเดซี่ไม่ยอม ทักเขาก็ขอเบอร์ของคูรินลูกชายอีกคนหนึ่งก็ได้ แต่พอถามไปแบบนั้นเดซี่ก็ด่าสวนมาเลย เพราะว่าคูรินก็ตายไปแล้ว และเหตุผลที่เดซี่ไม่ได้บอกพ่อ มันก็เป็นเพราะว่าแค่ชื่อของคูรินพ่อก็ยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำพอได้รู้ว่าลูกชายตัวเองตายไปแล้วโดยที่เขาไม่รู้ พระเอกของเราก็รู้สึกโกรธตัวเองมากๆ จนทำให้ในคืนนี้เองตัวทักเขาก็ดื่มย้อมใจหนักโคตรๆจนกระทั่งพอเช้า ทักเขาก็ได้ไปไหว้หลุมศพของคูรินที่เป็นลูกชาย หลังจากนั้นตัวทักก็ได้เดินทางมาหาเดซี่ถึงที่บ้าน ซึ่งถึงแม้เดซี่จะไม่ยอมให้เขามา แต่จากโรคที่ทักกำลังป่วยอยู่มันเลยทำให้เขาเลือกไม่ได้ แต่ในตอนที่เดซี่ได้เห็นพ่อตัวเองกำลังเดินมา เธอนั้นก็รู้สึกไม่พอใจมากๆ และถึงแม้ทักจะบอกว่าเขาแค่มาชวนเดซี่ไปกินข้าวด้วยกันแค่นั้น เดซี่เธอก็ยังไม่สน แต่ระหว่างกำลังยืนคุยกันอยู่นี้ พระเอกของเราที่เหลือบไปเจอป้ายประกาศขายบ้าน เขาก็ถามว่าลูกจะขายบ้านทำไม มีปัญหาอะไรหรอ เดซี่ก็เลยพูดสวนว่าเธอแค่เช่าอยู่แค่นั้น แต่พอเจ้าของบ้านคนเก่าตาย ลูกชายก็จะขายบ้านทิ้ง หมายความว่าอีกไม่นานเธอกับดีลูกรักก็ต้องขนของออกจากบ้านหลังนี้กันแล้ว ซึ่งในตอนที่คุยกันดีหลานของทักก็เดินออกมาจากบ้านพอดีเลย ก่อนจะกลับทักเขาก็เลยได้เจอหน้าของดีหลานรักอยู่แป๊บหนึ่งทว่าจากเรื่องราวทั้งหมดในชีวิตเขา มันก็ปฏิเสธไม่ได้ที่ชีวิตของทักในตอนนี้มันจะย่ำแย่มากๆ ความสุขเดียวที่เขาพอจะหาได้มันก็เลยมีแต่รูบี้แค่นั้น ในเช้าวันต่อมาพระเอกของเราก็ได้เดินมาหารูบี้ผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ทำดีกับเขามาตลอด และแล้วหลังจากที่เสร็จกิจพร้อมกับที่ทักเขามองดูนาฬิกา เมื่อถึงเวลาตามนัด ทักเขาก็รีบแต่งตัวออกไปข้างนอก ซึ่งเขาก็ได้บอกกับรูบี้เอาไว้ว่าเขาจะไปที่นิวยอร์กพักหนึ่งนะ และไอการไปนิวยอร์กที่ว่ามันก็เป็นงานที่ทักต้องมาส่งของกับคลายนั่นเอง แต่ทว่าในตอนที่ขับรถเข้ามาที่นิวยอร์กคลายก็ได้ถามทักว่าไหนบอกว่ามานิวยอร์กเป็นร้อยครั้งแล้วไงทำไมนายยังถึงขับรถหลงนิวยอร์กอยู่เลยวะ ซึ่งไอการขับเหมือนหลงของทักจริง ๆเขาก็ไม่ได้หลง แต่เขาแค่ขับวนดูสถานการณ์รอบๆเผื่อว่านี่มันอาจจะเป็นแผนล่อซื้อพวกเขาหรือเปล่า และแล้วหลังจากที่ขับวนดูอยู่พักหนึ่งในที่สุดพระเอกของเราก็มั่นใจว่างานของเขาจะเป็นรถบรรทุกคันนั้นแน่ๆพอรู้แบบนั้นทักก็เลยบอกให้คลายรออยู่บนรถเดี๋ยวเขาจะเป็นคนลงไปเช็คดูให้เอง แต่ฝั่งคลายที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองให้พ่อได้เห็น ตัวเด็กหนุ่มมันก็ยังดื้อด้านบอกว่าจะไปด้วย สุดท้ายในเมื่อช่วยอะไรไม่ได้ ทักเขาก็เลยพาเจ้าคลายเดินตรงไปที่รถบรรทุกคันที่ว่า และแล้วพอเดินเข้ามาสำหรับคนที่รออยู่ หมอนี่มันก็ได้โยนกุญแจมาให้กับทัก แล้วก็พอได้กุญแจของรถมาอยู่ในมือ ทักก็รีบพาคลายขับรถบรรทุกที่มีของข้างหลังออกมา แต่ทว่าพอขับออกมาได้ไม่นานนักคลายที่กำลังห้าวมันก็โคตรจะโลก เนื่องจากบังเอิญมองไปเห็นรถตำรวจที่ขับตามมาข้างหลัง เรียกได้เลยว่าตอนนี้อาการของหมอนี่มันก็ดูมีพิรุธโคตรแต่ก็ยังโชคดี เพราะว่าจากประสบการณ์ของทัก ในตอนที่ตำรวจขับรถมาเทียบพวกเขาเพื่อลองเช็คดู ทักก็ได้ใช้มือของเขากดหัวของคลายลงไปข้างล่าง เพื่อไม่ให้พวกตำรวจสังเกตเห็นคลายที่กำลังร้อนรนบวกกับที่สีหน้าแล้วก็สายตาสุดนิ่งเฉยของเขา ในท้ายที่สุดฝั่งตำรวจก็เลยไม่สงสัยและก็ยอมปล่อยพวกเขามา นั่นก็เลยทำให้สุดท้ายทักกับคลายก็เลยสามารถเอาของมาส่งได้ยังที่หมายอย่างปลอดภัย ก็ในตอนที่ถึงแม้จะเอารถมาจอด มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกจับตัวมาขาย วิ่งมาเกาะรถให้ทักกับคลายช่วยทว่าตัวทักที่มาทำงานของเขาแค่นั้น พระเอกของเราก็เลือกที่จะไม่สน จนผู้หญิงคนนี้ได้ถูกพวกมาเฟียจับตัวกลับไปเหมือนเดิม และต่อมาในวันงานแข่งอเมริกันฟุตบอลของเดย์หลานชายของทัก พระเอกของเราก็ตัดสินใจมาเชียร์หลานรัก โดยที่ไม่ได้บอกให้เดซี่รู้ อีกทั้งเขาก็ยังเอารอกตกปลามาเป็นของขวัญให้กับดี เนื่องจากในตอนเด็กทักกับพ่อก็ชอบออกไปตกปลาด้วยกัน ซึ่งมันก็เป็นกิจกรรมเดียวที่สองพ่อลูกจะมีความสุขด้วยกันได้ แต่ยังไงซะดีในวัยเด็กที่ไม่เคยตกปลามาก่อนเลย มันจึงไม่แปลกอะไรที่เด็กหนุ่มผู้ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนจะไม่ค่อยชอบลอกตกปลาอันนี้ทว่าก็ยังโชคดี เพราะว่าในตอนที่ทักขับรถพาดีกลับมาส่งที่บ้านฝั่งเด็กหนุ่มที่เห็นปู่อย่างทักเป็นผู้ชายเหมือนกัน ดีก็เลยยอมเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟัง ซึ่งดีก็ได้บอกว่าเขาเพิ่งจะไปต่อยลูกชายของโค้ชมา เพราะว่าไอ้หมอนั่นมันก็มาล้อเขา ถ้าเกิดเป็นแม่ป่านนี้ก็คงด่าเขามาแล้ว แต่กลับกันทักที่นั่งฟังเรื่องนี้จากหลานของเขา พระเอกของเราก็ไม่ได้ว่าอะไร แถมก็ยังบอกไปอีกว่าตาเคยติดคุกเหมือนกัน ซึ่งจากครั้งนั้นมันก็ทำให้ตาเข้าใจ ว่าถ้าเกิดมีปัญหาเราไม่ควรใช้กำลังตัดสิน ทางที่ถูกเราควรจะเลี่ยงปัญหาแล้วก็เดินหนีออกมาดีกว่า โดยเรื่องการติดคุกของทักเดซี่ก็เคยเล่าให้ดีฟังเหมือนกันมันได้ทำให้ดีพอรู้มาบ้าง มีหนำซ้ำเดซี่ก็ยังบอกกับเด็กหนุ่มด้วย ว่าตั้งแต่ปู่ติดคุกก็ทิ้งครอบครัวหนีหายไปไหนไม่รู้ ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องจริงด้วย จากคำพูดของดีเมื่อกี้มันก็เลยทำให้ทักรู้สึกจุกอกสุดๆไปเลย แต่ยังไงซะเพื่อจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับดีหลานรักมันดีขึ้น พระเอกของเราก็เลยพาดีมาที่ค่ายมวยที่เขารับงานเป็นคู่ชกหนึ่งคือเขาจะได้สอนเรื่องการสู้ให้กับดีไปด้วย และอีกอย่างดีที่เหมือนจะชอบเรื่องราวพวกนี้ มันก็ทำให้เด็กหนุ่มรู้สึกรักตัวของทักขึ้นมาบ้างทว่าทักก็ได้กำชับดีเอาไว้ว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับแม่เด็ดขาด เพราะว่าถ้าเกิดเดซี่รู้เธอต้องไม่ยอมแน่ๆ แต่แล้วคืนนี้เองในตอนที่ทักเขากลับมานอนที่บ้าน ปรากฏว่าทักก็ได้ฝันร้าย ซึ่งเขาก็ฝันเห็นว่าตัวเองกำลังออกไปตกปลากับพ่อ แต่ระหว่างนั้นมันกลับมีผู้หญิงจากไหนไม่รู้ เธอได้โผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ได้รั้งแขนขอร้องให้ทักช่วยทว่าพ่อของทักก็บอกว่าอย่าไปสนใจเลย มองไปทางอื่นดีกว่า ซึ่งพอทักเขาได้ตื่นขึ้นมา มันก็ทำให้เขาหวนนึกถึงเรื่องราวในตอนเด็ก โดยมันก็มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่เขากับพ่อออกไปตกปลาด้วยกันเหมือนปกติ แต่แล้วจากเรื่องกฎหมายบางอย่าง มันก็ทำให้พ่อของทักถูกจับตัวไป ซึ่งทักที่ยังเด็กมากๆ เขาก็ไม่มีเงินไปประกันตัวพ่ออยู่แล้ว พระเอกของเราในตอนนั้นก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเอาเรือออกไปตกปลาแล้วหาเงินกลับมาได้ พ่อของเขาจะต้องดีใจมากแน่ๆ แต่แล้วในตอนที่ทักแอบเอาเรือออกไป สุดท้ายพ่อของเขาก็จับได้ และพ่อของเขาก็ไม่พอใจมากๆทำให้ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาทั้งสองคนก็ไม่เคยออกไปตกปลาด้วยกันอีกเลย มันก็เลยกลายเป็นปมในใจของทักมาตลอด ขนาดที่ว่าถึงเขาจะแก่มากแล้วเขาก็ยังเก็บเอามาฝัน แต่ยังไงซะทักเขาก็ต้องพักปัญหาของตัวเองไปก่อน เนื่องจากวันนี้มันก็เป็นวันที่เขาต้องกลับมาเช็คเรื่องของกับไอ้พวกแก๊งมาเฟียที่เขาได้ขับรถเอาของไปส่งให้ ซึ่งในตอนที่มาหาพวกมันแก๊งมาเฟียแก๊งนี้ก็กำลังจัดการเรื่องยากันอย่างพอใจ และด้วยความที่พวกมันก็ทำธุรกิจค้าผู้หญิงอยู่ด้วยสำหรับตัวทักที่อุตส่าห์เอาของมาส่งถ้าไม่ตอบแทนอย่างสมน้ำสมเนื้อก็คงเสียมารยาทเกินไปในตอนที่ทักเข้ามาหัวหน้าแก๊งก็เลยจัดผู้หญิงเกรดดีบริการให้ทักไปเลยทว่าก่อนที่เธอคนนี้จะถอดเสื้อผ้าเพื่อบริการตัวทักพระเอกของเราก็บอกว่าไม่ต้องเขาไม่ได้มาเพื่อทำอะไรแบบนี้และมันอาจจะบังเอิญหรือเปล่าที่ผู้หญิงคนนี้มีใบหน้าเหมือนกับที่เขาเห็นในฝันมันเลยทำให้ทักอยากช่วยเธอออกไปเขาก็เลยถามว่าเธอมีเบอร์ครอบครัวไหมให้เขาลองโทรไปหาให้หรือเปล่าแต่ฝั่งแม่สาวชุดแดงก็บอกว่ามันคงไม่มีประโยชน์หรอกเพราะว่าครอบครัวของเธอก็รู้ว่าเธอทำงานอะไรอีกอย่างถ้าอยากจะหลุดไปจากนรกตรงนี้มันก็ต้องใช้เงินมากถึง 20,000 เหรียญเป็นการไถ่ตัวซึ่งเงินขนาดนั้นทักเขาก็ไม่มีอยู่แล้วสุดท้ายพอช่วยอะไรไม่ได้ตัวทักก็เลยกลับออกมาแบบมือเปล่าแล้วก็ในจังหวะนั้นเองปรากฏว่าชาลีก็ได้โทรมาสั่งงานเขาพอดีเลยแถมงานในรอบนี้มันก็ยังไม่ใช่งานส่งของธรรมดาแต่มันเป็นงานทวงหนี้กับบาทหลวงคนหนึ่งที่เคยมากู้เงินกับชาลีซึ่งในตอนที่ทักเขาตามมาเก็บหนี้กับบาทหลวงคนนี้ในตอนแรกฝั่งบาทหลวงก็พยายามหนีแล้วก็เบี้ยวหนี้เขาขนาดที่ว่าหมอนี่ก็พยายามขึ้นมาแอบบนหลังรถบรรทุกแต่สุดท้ายพอทักเขาตามมาเจอฝั่งบาทหลวงที่ไม่อยากเจ็บตัวเขาก็เลยต้องยอมคืนเงินมาแบบไม่เต็มใจมากนักทว่าหลังจากจบเรื่องในตอนที่บาทหลวงเดินลงไปจู่ๆหมอนี่ก็ได้ถูกใครจากไหนไม่รู้เป่าสมองทิ้งต่อหน้าต่อตาทักไม่หนำซ้ำตัวทักที่ยังอยู่บนรถบรรทุกเขาเองก็ได้ยืนแอบฟังพวกที่ลงมือคุยกันซึ่งความจริงดูเหมือนว่าพวกมันตั้งใจจะมาฆ่าตัวเขาเองต่างหากหมายความว่าตอนนี้มันมีใครบางคนอยากจะเก็บเขาพอรู้ความจริงพระเอกของเราที่เดือดจากตัวเขาก็ได้ออกมาจากรถแล้วก็ได้จัดการพวกนักฆ่าที่จะมาฆ่าเขาเมื่อกี้ซึ่งฝีมือของทักถึงแม้เขาจะแก่ใกล้ลงเต็มทีกันแล้วทว่าพวกนักฆ่าที่รับงานมาเก็บเขาก็ไม่สามารถทำอะไรพระเอกของเราได้แม้แต่น้อยเรียกได้เลยว่าตัวทักเขาได้จัดการไล่เก็บพวกนี้แบบเรียงตัวแล้วก็สุดท้ายก่อนจะลงมือฆ่าพวกมันทิ้งพระเอกของเราก็เค้นถามพวกมันว่าใครกันแน่ที่มันจ้างพวกแกมาฆ่าเขาทว่าตอนแรกไอ้พวกนักฆ่ามันก็ไม่ยอมบอกถึงแม้จะไม่ใช่ระดับมืออาชีพแต่พวกมันก็ซื่อสัตย์กับงานตัวเองไม่ยอมบอกข้อมูลของนายจ้างสักนิดท้ายที่สุดตัวทักเขาก็เลยต้องใช้ไม้แข็งซึ่งเขาก็ได้บอกไปว่าหลังจากที่เขาฆ่าแกแล้วเขาจะไปตามหาที่อยู่เพื่อเล่นงานคนในครอบครัวของมันถ้าไม่อยากให้คนที่รักเป็นอะไรไปด้วยก็บอกมาซะว่าใครที่จ้างแกมาเมื่อถูกขู่ไปถึงครอบครัวขนาดนั้นชายนักฆ่าที่ถูกทักเล่นงานจนน่วมก็เลยยอมบอกว่าคนที่จ้างเขามามีรอยสักรูปแมงมุมตรงคอเขาเองไม่รู้ชื่อหรือว่าตัวจริงของมันหรอกทำให้ตอนนี้ตัวทักก็ได้ข้อมูลของคนที่จ้างฆ่าเขามาแล้วพอหมดประโยชน์ทักเขาก็จะลงมือฆ่าพวกมันทิ้งซึ่งถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเขาคงลั่นไกจัดการไปแล้วแต่ณตอนนี้เขาก็ไม่อยากที่จะฆ่าใครไม่เลือกหน้าท้ายที่สุดพระเอกของเราก็เลยเลือกไว้ชีวิตพวกมันหลังจากนั้นในตอนที่เขาเอาเงินจากบาทหลวงมาส่งคืนให้กับชาลีพระเอกของเราก็ได้บอกกับเจ้านายตัวเองว่าเขากำลังถูกใครบางคนสั่งเก็บแต่ก็ยังดีที่พวกนั้นไม่ได้มีฝีมืออะไรมากซึ่งตอนนี้เขาก็จัดการสั่งสอนพวกมันหมดแล้วทว่าก็ยังมีอย่างหนึ่งที่คาใจเขาอยู่คือเขาไม่รู้ว่าใครกันที่มันกล้าสั่งเก็บเขาแล้วก็หลังจากที่จบงานในตอนที่ทักเขากลับบ้านปรากฏว่าทักก็ได้เจอกับรูบี้ที่มาหาเขาพอดีและด้วยความที่ทั้งสองคนก็เหมือนจะรักกันอยู่ไม่น้อยทักเขาก็เลยยอมพารูบี้เข้าบ้านตัวเองในตอนที่เข้ามาข้างในรูบี้เธอก็เลยเพิ่งรู้ว่าทักเขาป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมแบบรุนแรงแถมมันยังหนักกว่านั้นเพราะว่าในเย็นวันต่อมาทักที่เหมือนนัดกินมื้อเย็นกับเดซี่แล้วก็ดีหลานของเขาในเมื่อรูบี้ก็มาอยู่กับเขาแล้วทักก็เลยตั้งใจจะชวนเธอไปด้วยแต่แล้วปรากฏว่าหลังจากที่นั่งรอเดซี่อยู่นานไม่ว่าจะนั่งรอไปนานขนาดไหน เดซี่กับดีหลานของเขาก็ยังไม่โผล่มาสักทีหนึ่งส่วนเหตุผลคงเป็นเพราะว่าทักให้ที่อยู่กับเดซี่ไปผิดแน่ๆหรือไม่แน่เขาก็อาจจะไม่เคยนัดดินเนอร์กับเดซี่มาก่อนเลยก็ได้พอคิดได้แบบนั้นตัวทักเขาเลยโกรธตัวเองมากๆถ้าเกิดเขาไม่มาเป็นโรคบ้าๆนี่เขาคงไม่ต้องมานั่งทนทรมานแบบนี้โชคยังดีที่รูบี้เธออยู่ด้วยเธอก็เลยช่วยคุยกับคนในร้านแล้วก็ยังพาทักกลับบ้านมาอีกและจากอาการของทักที่มันเหมือนจะหนักจนเกินเยียวยาแล้วรูบี้เธอเลยถือวิสาสะบอกเรื่องนี้ให้กับเดซี่รู้ในเช้าวันต่อมาเดซี่ก็เลยมาหาทักถึงที่บ้านส่วนตัวทักที่เขาไม่อยากบอกเรื่องนี้กับเดซี่ที่สุดพอรู้ว่ารูบี้เป็นคนบอกเขาก็ได้โกรธมากๆขนาดที่ว่าเกือบจะพลั้งมือทำร้ายเธอไปแล้วซึ่งฝั่งเดซี่ถึงแม้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพ่อมันจะไม่ค่อยดีมาตลอดแต่พอรู้ว่าพ่อป่วยเธอก็พร้อมจะช่วยเหลือเสมอถ้าทักมีอะไรให้ช่วยก็บอกเธอได้เลยนะซึ่งฝั่งทักในตอนแรกเขาก็ไม่ได้บอกอะไรกับเดซี่ไปมากแต่หลังจากอาการป่วยของเขามาเริ่มทรุดหนักมากขึ้นขนาดที่มาทำให้เขาจำชื่อลูกสาวตัวเองไม่ได้พระเอกของเราก็เลยรู้สึกโกรธตัวเองมากกว่าเดิมถ้าเกิดเขาตายไปตอนนี้ไม่แน่มันอาจจะดีกับเดซี่มากกว่าก็ได้มั้งระหว่างที่ทักเขากำลังคิดแบบนั้นจู่ๆไอเรื่องที่คนมันจ้างนักฆ่ามาฆ่าเขามันก็ได้ผุดขึ้นมาในหัวทักเขาก็เลยมีความคิดว่าเขาต้องจัดการเรื่องนี้ให้มันจบก่อนรวมถึงในตอนที่เขาไปหาเดซี่กับเดหลานรักตอนนี้ทั้งสองคนก็กำลังช่วยกันขนของออกจากบ้านเก่ารวมถึงทักก็รู้ดีว่าเดซี่คงไม่เหลือเงินไปดาวบ้านใหม่แน่ๆโดยความที่เขาก็อยากช่วยลูกมากๆทักเขาก็เลยเข้ามาหาชาลีเพื่อจะมาขอยืมเงินกับเขาซึ่งทักก็บอกว่าจะเอาเงินนี้ไปดาวบ้านใหม่ให้กับเดซี่ฝั่งชาลีไอเรื่องเงินที่ทักจะยืมเขาไม่ได้มีปัญหาหรอกนะแต่เรื่องที่เขารู้สึกว่ามีปัญหามันก็เป็นอาการป่วยของทักมากกว่าเพราะว่าเขาเองก็รู้มาจากหมอว่าอาการป่วยของทักในตอนนี้มันแย่มากๆยังไงเขาคงปล่อยให้ทักที่เป็นสมองเสื่อมทำงานในแก๊งต่อไปไม่ได้อยู่แล้วตอนนี้ชาลีเขาอยากให้ทักออกจากแก๊งไปพักซะทว่าพอทักได้ยินว่าตัวเองถูกไล่ออกจากแก๊งพระเอกของเราก็ได้บอกว่าเขาทำงานให้กับชาลีมาตั้ง30กว่าปีนะจะมาให้เขาออกจากแก๊งแบบดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอช่างเรื่องอาการป่วยเขาเถอะเขาไม่ทำให้มันมีปัญหากับแก๊งหรอกพอชาลีได้ยินเขาก็เลยลองให้ทักพิสูจน์ไหนลองบอกเบอร์โทรกับที่อยู่บ้านตัวเองมาสิถ้าตอบได้เขาจะยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปถ้าว่าพอทักเขาลองนึกดูไม่ว่าจะนึกขนาดไหนเขาก็นึกไม่ออกหมายความว่าอาการสมองเสื่อมของเขามันก็หนักจนเกินเยียวยาแล้วและในเมื่อแก้ตัวอะไรไม่ได้ทักก็เลยต้องจำใจเดินออกมาแต่ก่อนที่เขาจะกลับออกไปพระเอกของเราก็บังเอิญเหลือบไปเห็นรอยสักรูปแมงมุมตรงคอของลูกน้องชาลีมันเลยทำให้เขานึกขึ้นมาได้ว่าคงเป็นหมอนี่นี่แหละที่จ้างคนมาฆ่าเขาหลังจากที่เห็นแบบนั้นทักก็จิ้มคอมันจนล้มลงไปหลังจากนั้นก็หันไปถามคลายว่าแกสั่งให้ลูกน้องส่งคนมาฆ่าเขาใช่ไหมรวมถึงเขาก็หันไปถามชาลีด้วยว่าเขารู้เรื่องนี้หรือเปล่าซึ่งก็ดูเหมือนว่าชาลีจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้เองนี่แหละพอรู้ความจริงพระเอกของเราก็เลยบังคับให้ชาลีเปิดเซฟโดยตอนแรกชาลีที่ไม่ยอมฝั่งทักก็เลยหันปืนไปยิงที่ขาลูกชายเขาพอคลายถูกยิงชาลีก็เลยยอมเปิดเซฟให้อย่างร้อนรนและระหว่างที่ทักกำลังเอาเงินออกมาเขาก็ยืนด่าอดีตเจ้านายฉันมาหาแกเพื่ออยากให้แกช่วยแต่แกกลับเขี่ยหัวฉันในตอนที่ฉันหมดประโยชน์แบบนี้นี่นะถ้ากล้าทำแบบนี้แกก็สมควรตายแล้วด้านชาลีเองที่รู้ดีว่าทักคงไม่ปล่อยให้เขารอดไปแน่ๆก่อนจะตายเขาก็เลยขอร้องให้ทักไว้ชีวิตคลายได้ไหมซึ่งฝั่งทักเองถึงแม้เขาจะโหดแล้วก็ใจเด็ดมากแค่ไหน แต่หลังจากที่เขาลั่นไกสังหารชาลีไปแล้ว พระเอกของเราก็ยอมทำตามคำขอของชาลีโดยการที่เขาไม่ทำอะไรตัวคลายไปมากกว่านี้ แล้วก็พอจบเรื่องกับแก๊งของชาลีทักก็ได้มาหาเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเขา ซึ่งหมอนี่ก็เป็นทนายมีฝีมือคนหนึ่งทักได้เงินค่าจ้างเข้าไป รวมถึงฝากฝังให้เพื่อนทนายของเขาจัดการเรื่องดาวบ้านใหม่ให้กับเดซี่หน่อยได้ไหม และก็โชคดีที่เพื่อนของทักรับปากว่าจะจัดการให้ แต่ก็ยังไม่วายในตอนที่ทักเขามาหารูบี้ตัวเขาเองก็ต้องเจอสภาพของเธอที่นอนใกล้ตายอยู่ในห้องน้ำซึ่งถ้าเกิดทักมาช้ากว่านี้ไม่แน่เธออาจจะตายไปแล้วก็ได้ โดยหลังจากที่ทักช่วยทำแผลแล้วก็พาเธอมานอน จากเรื่องที่มันผ่านมาทั้งหมดในชีวิตเขา พระเอกของเราก็อยากไถ่บาปในความผิดของตัวเอง สุดท้ายทักก็เลยตัดสินใจเอาเงินที่เหลือทั้งหมดไปซื้อตัวหญิงสาวขายบริการชุดแดงที่เขาเคยเจอถ้าว่ามันก็โชคร้าย เพราะว่าตอนนี้มันก็สายไปแล้ว เนื่องจากตัวหัวหน้าแก๊งก็ได้พาทักมาดูร่างไร้วิญญาณของแม่สาวคนนี้ โดยเธอก็เพิ่งถูกฆ่าตายจากคนที่มาซื้อบริการ หมอนั่นมันอาจจะเล่นแรงไปหน่อยละมั้ง พอได้รู้ความชั่วที่ไอ้พวกนี้มันทำมาตลอด ฝั่งทักเธอไม่สามารถทนดูต่อไปได้ เขาก็ได้เอาปืนจ่อไปที่ชายคนนี้ แล้วก็บังคับให้มันปล่อยผู้หญิงทุกคนออกมาซะ ไม่หนำซ้ำในตอนที่ผู้หญิงถูกปล่อยตัวออกมา ทักก็ได้เทเงินในถุงทั้งหมดลงบนโต๊ะ พร้อมบอกให้ผู้หญิงทุกคนมาเอาเงินตรงหน้าเขาไปตั้งตัวใหม่กันได้เลยถ้าว่าระหว่างที่ทักกำลังช่วยพวกผู้หญิง มันก็มีคนในแก๊งอีกคนนึงพยายามจะเข้ามาเล่นงานเขาจากข้างหลัง แต่โดยประสบการณ์อันมากโขของเขา ทักที่ไหวตัวทันก็หันหลังกลับมายิงมันได้ก่อน แต่ยังไงซะในจังหวะชุลมุนนี้ไอ้ชายหัวหน้าแก๊งก็ได้เอามีดเข้าไปจ้วงแทงเขาอย่างไม่ยั้งมือ ถ้าเกิดทักเขาไม่ได้ผู้หญิงคนนี้วนกลับมาช่วย รับรองได้เลยป่านนี้เขาคงถูกแทงตายคาที่ไปแล้ว แต่ยังไงซะทักเองก็รู้ดีว่าเขาคงตายในอีกไม่ช้า ก่อนจะหมดเวลาพระเอกของเราก็เลยขับรถมาหาหลานรักที่บ้าน ซึ่งพอเจอกันทักก็ทั้งขอโทษแล้วก็พูดขอบคุณหลานของเขา รวมถึงเขาก็ยังบอกไปด้วยว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้า หลานอาจจะได้ยินข่าวไม่ดีเกี่ยวกับเขานะ จริง ๆ ทักเขาไม่ได้อยากให้มันจบแบบนี้เลย แต่เขาก็มาเต็มที่ได้แค่นี้แล้วแหละ พระเอกของเราได้จับมือกล่าวลากับหลานรักเป็นครั้งสุดท้าย และแล้วหลังจากที่เขาได้ลากสังขารตัวเองกลับมาถึงบ้าน ท้ายที่สุดพระเอกของเราก็ได้สิ้นใจตายลงไป ในสภาพที่สุดจะโดดเดี่ยวและทรมานมากๆ พร้อมกับที่ตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Absolution คนสันดานเดือด โดยในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.2 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato 55%นะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ